สี่ทักษะที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณอยากหาเงินจากโลกออนไลน์ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้น คุณเป็นเจ้าของกิจการ และอยากทำรายได้มากขึ้น อยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง อยากมีเครดิต และอยากมีผู้ติดตาม พูดยังไงคะ ให้คนอยากฟังคุณค่ะ พูดยังไงให้คนรักคุณชอบคุณ พูดยังไงคะให้คุณมีเสน่ห์แล้วคนอยากจะมาติดตามคุณในทุกๆวันค่ะ พูดหน้ากล้องยังไงให้ได้เงินล้าน นี่คือเทคนิคสำคัญมากๆค่ะ บางคนคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่ง พูดวนไปวนมาไม่มั่นใจในการพูด คุณต้องปลดล็อกทักษะนี้และคุณจะรวยได้ค่ะ ทักษะที่สองเลยก็คือ ทักษะการขายค่ะ หลายๆคนค่ะ ไม่กล้าขาย กลัวการขาย กลัวการปฏิเสธ ไม่กล้าพูดขายในไลฟ์สดนะคะครูซ่าบอกเลยถ้าคุณปลดล็อกเรื่องนี้ คุณจะรู้เลยว่ามหาเศรษฐีทุกคนประสบความสำเร็จได้เพราะเขาเก่งการขายค่ะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเป็น ถ้าคุณอยากทำเงินได้ คุณต้องขายเป็นขายเก่ง การขายคือการแลกเปลี่ยนค่ะ คุณได้เราได้ คุณ win เรา win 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 ทั้งคู่ค่ะ เมื่อคุณรู้ว่าการขายคือการให้ การขายคือการช่วยคน คุณจะอยากขาย คุณต้องรู้เทคนิคการขายค่ะ ทักษะข้อที่สามคือ ทักษะการทำไลฟ์สด การทำคลิปวิดีโอยังไงให้คนสนใจแตกต่างและโดดเด่นกว่าคนอื่นทั่วไปค่ะ คุณเห็นครูซ่าไลฟ์สดใช่ไหมคะ ครูซ่าจะสอนเทคนิคการไลฟ์สดยังไงให้สวยจากมือถือเครื่องเดียวค่ะ และการทำคลิปวิดีโอยังไงนะคะ ให้คลิปวิดีโอของคุณน่าสนใจตัดต่อผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆผ่านมือถือค่ะโอ้แค่ทักษะเหล่านี้คุณก็สามารถเอาไปทำคลิปวิดีโอขาย คลิปวิดีโอสร้างตัวตน คลิปวิดีโอคลิปล้านวิวผ่าน TikTok แล้วค่ะ สุดยอดไหมคะ และทักษะข้อที่สี่สำคัญมากๆเลยคือ ทักษะการสร้างตัวตนค่ะ ยุคนี้ค่ะ ใครไม่สร้างตัวตนเท่ากับไม่รอดค่ะ แม่ค้าออนไลน์คนไหนนะคะ ยังโพสต์เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม แต่ไม่ออกมาสร้างตัวตน เขาก็จะเริ่มยอดตกค่ะ คนเริ่มมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าคุณไม่รู้เทคนิคการสร้างตัวตนค่ะ และยุคนี้ก็ไม่ใช่ยุคที่จะสร้างตัวตนแค่ Facebook อย่างเดียวค่ะ แต่คุณต้องสร้างตัวตนทุกช่องทางวางกลยุทธ์ตัวเองค่ะ รู้สึกเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้ยอดขายไม่เหมือนเดิม เจอคู่แข่งอีก เจอวิกฤตเศรษฐกิจอีก พฤติกรรมมนุษย์หันมาซื้อของออนไลน์ ทุกคนทุกดวงตาโอกาสอยู่ในมือถือเครื่องเดียวค่ะนี่คือเทคนิคที่ทำยังไงนะคะ ให้คุณสร้างกลยุทธ์วางแผนตัวเองให้มีชื่อเสียงให้คนเห็นคุณทุกช่องทางค่ะ ด้วยรักครูซ่า